สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการเปิดเลนส์ส่องชุมชน จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆ ของกลุ่มแปรรูปจากผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นจังหวัดขอนแก่น ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสำนักงานเทศบาลตำบลบางพูน จังหวัดปทุมธานีจำนวนกว่า 400 คน ซึ่งนำโดยนายอำนวย นาคบุรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลบางพูน พร้อมคณะผู้บริหาร โดยจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม ณ ศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่นที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งนายธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธุ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้มีการมอบหมายให้นายมนตรี สิงหปุณณภัทร รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น นายเสกสิทธิ์ โฆษิตวุฒิ สมาชิกสภาเทศบาล และกลุ่มแปรรูปจากผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็น ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ด้วยเทศบาลตำบลบางพูน จังหวัดปทุมธานีได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาสตรีตำบลบางพูน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สตรีได้พัฒนาตนเอง ดึงศักยภาพของตนเองมาใช้ เกิดการรวมกลุ่มในการสร้างอาชีพ และสามารถสร้างความเข้มแข็งของชุมชนได้อย่างยั่งยืน จึงได้มองเห็นว่ากลุ่มแปรรูปจากผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นจังหวัดขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในด้านการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับสมาชิกและชุมชนได้อย่างยั่งยืน จนเป็นที่ประจักษ์การทำงานเป็นทีมของกลุ่มเป็นที่ยอมรับของทั้งองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนทำให้ณวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าหากต้องการศึกษาดูงานและเรียนรู้การดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มแปรรูปจากผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นจังหวัดขอนแก่น คือคำตอบที่ดีเยี่ยมค่ะ นอกจากนี้กลุ่มแปรรูปจากผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นจังหวัดขอนแก่น ได้มีเทศบาลนครขอนแก่นให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และความร่วมมือจากสมาชิกของกองทุนตั้งตัวเทศบาลนครขอนแก่น และเครือข่ายอาชีพโอท็อปอำเภอเมืองขอนแก่น ก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทำให้คณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลบางพูนมั่นใจได้ว่าจะได้รับความรู้จากวิทยากร นอกจากจะได้องค์ความรู้แล้ว ยังมีการฝึกปฏิบัติจริง และยังสามารถนำแนวความคิดสร้างสรรค์มาปรับใช้ในท้องถิ่นของตนเองได้นะคะ ซึ่งแต่ละฐานกิจกรรมนั้นได้รับความสนใจจากคณะศึกษาดูงานเป็นอย่างมาก ทุกคนตั้งใจเรียนรู้และได้ลงมือทำผลิตภัณฑ์ด้วยตนเอง มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำให้บรรยากาศในการศึกษาดูงานในครั้งนี้ มีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้ที่มาเยือนและผู้ต้อนรับไปพร้อมๆกันค่ะ
ก็พาสมาชิกมาศึกษาดูงานที่จังหวัดขอนแก่น ก็ได้ยินข่าวว่ากลุ่มร่มเย็น หรือสมาชิกร่มเย็นเนี่ยมีความแข็งแรงมาก แล้วก็เป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่าจัดกลุ่มอาชีพ สามารถ ไปช่วยในครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงลักษณะแบบนี้ได้ยินข่าวก็รวมทีมงานกันมา มีทั้ง ประธานชุมชน มีทั้งหัวหน้ากลุ่ม ทั้งประธานอสม มากันประมาณ 400 ต้นๆ มาที่จังหวัดขอนแก่นในวันนี้ครับ มีความประทับใจมากเลยครับ เช่นผ้ากำมาเนี่ยผมก็อุดหนุนไปพอสมควรเหมือนกัน ไปแจกลูกบ้าน ในทีมผู้ชายคือเป็นคุณพ่อผู้สูงวัยประมาณหลายสิบผืน แล้วก็ร่มก็มีสมาชิกช่วยซื้อ แล้วก็อะไรต่างๆ เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ผมก็ช่วยอุดหนุนไป ดูแล้วประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ อ๋อแน่นอนฮะ ก็กลับไปเนี่ยจะเอาแกนนำหรือประธานชุมชนแต่ละหมู่แต่ละหมู่เนี่ยมานั่งโต๊ะกลมปรึกษาหารือว่าเราจะต่อยอดกันยังไง นะฮะแล้วก็เรามีลูกน้องทีมงานผมเนี่ยได้บันทึกข้อความต่างๆ ที่มีการอภิปรายอธิบาย ที่เบื้องต้นที่ได้ดูคลิปวิดีโอนะฮะก็มีสาระเป็นอย่างมากเลยครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆ กิจกรรมดีๆ หรือโครงการดีๆ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0647075300 และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม รายการได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel เปิดเลนส์ส่องชุมชน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้นะคะ